เวียร์วิกกี้ควงคู่เฉลยเพศลูกคนแรกแล้ว บอกเลยว่างานนี้สมใจคนเป็นพ่อ ก่อนหน้านี้เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าเจอใครก็ถามว่าได้ลูกสาวหรือลูกชาย บ้างก็ไม่ได้บอก บ้างก็บอกไปแล้ว ครั้งนี้ขออนุญาตมาเฉลยให้ทุกคนได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าสรุปโดนผมสับขาหลอกกันบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าหญิงหรือชายป้ากับมีรักหมดครับ ขอให้เขาแข็งแรงเป็นเด็กดีก็พอแล้ว โดยล่าสุดในช่อง YouTube Weircation เวียร์วิกกี้ทั้งคู่ได้ออกมาเฉลยเพศลูก เวียร์ก็บอกว่าอยากได้ลูกสาว เพราะที่ผ่านมามีแต่ผู้ชาย ส่วนวิกกี้อยากได้ลูกชาย เพราะที่บ้านมีแต่ผู้หญิง ในที่สุดทั้งสองคนก็ยอมรับว่าตอนนี้ได้ลูกผู้หญิงจ้า สมใจเฮียเวียร์แบบสุดๆ ทางทีมข่าวต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ